วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่
สวัสดีค่ะ น้องใบเตยอาสยิวค่ะสวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคน แล้วก็แฟนคลับดีเจทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง คิดอะไรก็ให้สมความปรารถนา เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและสุขภาพนะคะ และอย่าลืม ไปดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไม่รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน
สวัสดีครับ ผมศรชัย เมฆวิเชียรครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับพี่น้องแฟนเพลงคงยังไม่สายเกินไป ยังอยู่ในช่วงเดือนมกราอยู่ นะครับ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกาย แข็งแรงให้
ครับเจ้าหน้าที่ของสำนัก
ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน
วัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจะนำ
จะทำมา ค้าขายอะไรอาชีพอะไรก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
พวงมาลานะครับของพระบาทสมเด็จ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่ท่านเคารพนับถืออยู่ปกปักรักษาคุ้มครอง
พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ทุกท่านทุกท่านอายุมั่นขวัญยืนการร่ำรวยร่ำรวยครับ
ผู้นำสืบสานต้นโพทองนะครับถ้าไม่ได้มีภารกิจใดก็เรียนเชิญนะครับ
สวัสดีครับพี่อ๊อดอวยพรปีใหม่นะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ยังหวน ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ถึงแม้ว่าจะผ่านมาแล้วครึ่งเดือนแล้ว แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงปีใหม่ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใน
ครับผม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
สากลโลก
เราจะ ทำให้ได้
จึงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงนะครับ
ครับ
ให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะอย่าให้โรคโควิดมาก้ำกายทำร้ายเรา สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นั่นคือภูมิคุ้มกันอย่างดีสำหรับพวกเรา
ครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะนำ
นะครับขอบคุณมากเลยครับครับสวัสดีครับ
เราจะให้ ญาตินะครับได้ นำพวงมาลาของพระบาทสมเด็จ
อยากสุขภาพดีแวะมาที่
สุขภาพดีแวะมาที่ศูนย์สุขภาพดีมีสุข
ศูนย์สุขภาพดีมีสุขสิครับ
ครับ
บอกเบอร์เลยลูก
0823285252 และ
และ 082-674-2942 นะครับ
082-674-2942
โอเค วันนี้เราก็มีแต่แจกแจกแจกแล้วก็แจก นะใครอยากได้อะไรบอกเรามานะครับ สอบหมายเลขโทรศัพท์นั่นแหละนะครับ โชคดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับผม